เรียนอนุบาลศรีสะเกษ ประเภทคะแนนรวมสูงสุดช่วงชั้นที่หนึ่ง รางวัลชนะเลิศ จะได้รับโล่เกียรติยศและเงินรางวัล สองพัน บาท ได้แก่เด็กชาย ธีรัชวัฒน์ณรงค์การดี โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กชายขัตติยะนวลสิริ ได้รับเงินรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย บาท พร้อมโล่เกียรติยศค่ะ จากโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ
ปั้น
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เด็กชายนิติพัฒน์จารุยนันท์ได้รับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท พร้อมด้วยโล่เกียรติยศจากโรงเรียนมาลีวิทยาค่ะ ต่อไปเป็นรางวัลชมเชยประเภทคะแนนรวมสูงสุดช่วงชั้นที่หนึ่งนะคะ เด็กหญิงออนปรียาประเสริฐ โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ เด็กหญิงบงกฎชกรสารชาติ โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ
ไปสิ
เด็กชายปรเมศคุ้มศรีวัย โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ
นาวากาเอ้ย
ต่อไปเป็นประเภทคะแนนรวมสูงสุดช่วงชั้นที่สอง รางวัลชนะเลิศได้รับรางวัลเงินรางวัล สองพัน บาท พร้อมโล่เกียรติยศ เด็กชายณัฐนันท์จันทลา โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รับเงินรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย บาท พร้อมโล่เกียรติยศนะคะ เด็กหญิงณัชชาพรสำเภา โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เด็กชายวรภาสคำทองดี รับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท พร้อมโล่เกียรติยศ จากโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ รางวัลชมเชย เด็กชายสืบตระกูลเกตชุมพล โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ เด็กชายวสุโพงาม โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ
ถ่ายรูปเฮ็ดหน้าแต่ฟังแต่ฟัง
ขอแจ้งให้ทราบนิดหนึ่งนะคะ โล่ที่รับไปตะกี้นี้เป็นโล่ของท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ต่อไปเป็นประเภทคะแนนสูงสุด กลุ่มสาระช่วงชั้นที่หนึ่ง วิชาคณิตศาสตร์ รางวัลชนะเลิศ เด็กชายธิธีรทวัฒน์ณรงค์การดี โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กชายขัตติยะนวลสิริ โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ
อ่ะไป
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคนที่สองนะคะ เด็กชายนิติพัฒน์จารุยนันท์โรงเรียนมาลีวิทยาค่ะ ต่อไปเป็นวิชาภาษาไทย รางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงกันกมลโคตา โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ เด็กหญิงออนปรียาประเสริฐ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ เด็กหญิงออนปรียาประเสริฐ โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงปาทิตาทิพยธนากร โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงวทัญญาบุญเพลิง โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ
แก
ต่อไปเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ รางวัลชนะเลิศ เด็กชายธีรทวัฒน์ณรงค์การดี โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ
ปั้นอะไรอยู่บ่ปั้น
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงมาลิ เด็กหญิงมาลินีคงวัฒนานนท์ โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ
หกหกหก
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เด็กชายขัตติยานวลสิริ โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ
สิมาถึงถึงรอปันยังปั่น <laughs> มันว่า
ต่อไปเป็นวิชาสังคมศึกษา รางวัลชนะเลิศ หนึ่งเด็กหญิงยาดาพันรำโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ สองเด็กหญิงนัทธีรากุยแก้วโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ รางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หนึ่งเด็กชายปรเมศคุ้มศรีวัยโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ สองเด็กหญิงทิติยาไทยสวงโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ สามเด็กชายศิรพัฒน์บูรณศรีโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ วิชาภาษาอังกฤษ รางวัลชนะเลิศเด็กหญิงบุญธริกาสาสังโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กหญิงมาลินีคงวัฒนานนท์โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กหญิงปาทิตาพิชยธนกรโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กชายพงษ์พิสุทธิ์ปุรินัยวันนี้ไม่สบายนะคะ โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ ต่อไปเป็นประเภทคะแนนสูงสุด กลุ่มสาระช่วงชั้นที่สองวิชาคณิตศาสตร์ รางวัลชนะเลิศเด็กชายณัฐนันท์จันทลาโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กหญิงณัชชาพรสำเภาโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีค่ะ
แก้ก่อนนะครับอย่าจะจะเอานี่ไปไปกับแบบก่อนไม่ได้นะครับแก้เป็น
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเด็กชายสืบตระกูลเกตชุมพลโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ ต่อไปเป็นวิชาภาษาไทยรางวัลชนะเลิศมีทั้งหมดห้าคนด้วยกันนะคะ หนึ่งเด็กชายกฤษณพลสาสังโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ สองเด็กหญิงรามิดาพงษ์ธีระเดชโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ สาม เด็กหญิงกฤตพรไทยสะเทือนโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ สี่ เด็กหญิงณัฐสุดาลือเดชโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ ห้า เด็กชายบุญพัฒน์บุญช่วยโรงเรียนอนุบาลศรีขอรภูมิค่ะ ต่อไปเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ รางวัลชนะเลิศเด็กชายวสุโพงามโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กหญิงวรินทร์คุณเกียรติโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเด็กชายวรภาสคำทองดีโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ ต่อไปเป็นวิชาสังคมศึกษา รางวัลชนะเลิศมีอยู่ทั้งหมดห้าคนนะคะ หนึ่ง เด็กชายจิรกิจพิมลโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ สอง เด็กชายชยพลศรีนวลจันทร์โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ สาม เด็กหญิงพัชราพรลำสมุทรโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ สี่ เด็กหญิงปุญญพรชัยพันนาโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ และอีกคนหนึ่งนะคะเด็กชายสกิจทนแฟงคล้ายโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษไม่ได้มานะคะ ต่อไปเป็นวิชาภาษาอังกฤษ รางวัลชนะเลิศมีอยู่ทั้งหมดหกคนนะคะ หนึ่ง เด็กหญิงชัญญาจินตนกุลโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ สอง เด็กหญิงรณิตายิ้มเกิดโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ สาม เด็กหญิงชนกนันทองเครือโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ สี่ เด็กหญิงรมิดาพงษ์ธีระเดชโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ ห้า เด็กหญิงอภิญญาอภิรัตน์แสงสีโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ และหก เด็กหญิงพิชดาพัฒนภัยสารชัยโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ